มีแต่คนว่ามันสิบ่ใหญ่ปลูกกับไผ
เขาว่าเขาว่าอันนั้นเขาว่าเนี่ย
นี่ว่าหากไฟมันสานกันแล้วมัน
อันนี้เขาเห็นเนี่ยเขาสิเสียนเห็นเขาเสียนบาน
แต่เฮาแฮ่งแต่เฮาแฮ่งบ่เคยปลูกจักเทื่อเนาะ
ไอ้น้องจะว่ามันบ่มีหน่วยไหม
ถามว่ามันออกออกหน่วยบ่บักฮุ้งนี่
อืม
บักฮุ้งเดี๋ยวนี้หน่วยอะไร
บัก
หน่วยละกิโลกิโลหนึ่งสิบกว่าบาทแล้วจริง
บักฮุ่งบักอย่างแพงเลยตอนนี้
แล้วบักฮุ้งเนี่ยมันมันอายุ
มื้อนี้หน่วยละ
ไปเนี่ย
ยี่สิบบาทแล้วลดลงไปหน่วยละสิบบาทหน่อยหน่อย
บาดนี้บักฮุ้งเนี่ย บักฮุ้งเนี่ย สี่เดือนสี่เดือนกว่าสิเข้าห้าเดือนเนี่ยบักมี่เขาก็ปลูกพร้อมกับบักฮุ้งบักมี่ก็ใหญ่แล้วสี่เดือนกว่านี่ใหญ่แล้ว
อืม
บาดนี้บักมี่บักบักฮุ้งคันมันอยู่สองปีมันก็เบิดอายุคันสองปีบักมี่เก็บออกหน่วยเลยบัดนี้บักมี่อยู่นี่เก็บออกหน่วยแล้ว
ครับ
บัดนี้หดบักฮุ้งบ่ต้องหดบักมี่ก็ได้คันเอาฝุ่นมาใส่ก็ใส่แต่บักฮุ้งบ่ใส่บักมี่ก็ได้
อืม
แต่ว่าต้นบักฮุ้งนี่เขาปลูกเลยเนี่ยต้นย่างนี่เห็นว่าต้นย่างพร้อมสิขึ้นเนี่ยสองปีข้างหน้าก็ซ้อนหมู่ไปนี่
ต้นยางก็ขึ้นอีก
แล้วทางนี้ก็เป็นไม้แดงเนี่ยทางนี้เป็นไม้แดงเนี่ย
เห็นบ่
อืม
ไม้แดงของหวานปลาก็อยู่นี่ก็แล้วเลยเนี่ย
คืบเดียวเบิ่งทางใต้ต้นบักเขียมันอีหยัง
ก็คือ คือพร้อมที่จะให้ธรรมชาติมันเห็นงานซ้อนกันซ้อนกันไปเลยเฮ็ดทีเดียวแล้วเลยไม่ย่างกับบ่ต้องมาปลูกอีกเพราะหวานปลาบ่ต้องมาปลูกอีกไม้แดงบ่ต้องมาปลูกอีกบักมี่บ่ต้องมาปลูกอีกแล้วแล้ว คือรุ่นหมู่ลูกนี่บ่ต้องว่าถึงบ่ต้องมาเฮ็ดหยังอีกมามามากินเลี้ยงขายอย่างเดียวจังนะมันควรสิเป็นสันบ่และพื้นที่น้อยๆสิคันใดสิคุ้มบ่ย่างเลยว่านาสิบ่คุ้มหาเฮ็ดให้คิดแบบมันคุ้มอ่ะ สิคุ้มคุ้มกับเฮ็ดนานี่สิได้หลายนี่หนึ่งตารางฟุตเท่ากันนี่ สิสู้นี่ได้บ่คันสู้บ่ได้ก็เฮ็ดอันนี้จบ
หน้าก็ปีละเที่ยเนาะ
เออ แล้วต้องเฮ็ดอีกเด้อนะต้องเฮ็ดอีกอันนี้บ่ได้เฮ็ดเด้อนี่บ่ได้
เมื่อยเมื่อยเมื่อยซุปี <laughs> อันนี้
เมื่อยสุปี
เฮ็ดอีกเด้อ
เมื่อยเที่ยเดียว
เริ่มไม่สุปี
เมื่อทุกปี
เออ
ขาดทุนสุปีพร้อม อันนี้รับการออก
คันเรื่องเนี้ยก็ตายขาดทุนเลย
เตียงอีกต่างหาก
นี่ผักติ้วผักเม็ดยังปลูกไปบักไฟปลาผักสมเขียวหวานบัก
ผมยังสินี่คือบ่ได้ห่วงต้นนี้หยัง
ผักหวานปลาก็ปลูก
สารพัดสิ่งอย่าง
มามันบ่ต้องเสียหลายตัวมันนั่นน่ะ
อันนี้ต้นนี้หยังวะบ่เคยเห็นเคยเห็นอยู่บ่
นี่ปล่อยตามสวนมาเด็ดมันเด็ดมัน
คือจังบักต้นบักคือจังต้นบักเงาะบักลำไยบ่
มีเชื้อเห็ดเอาเชื้อเห็ดดอกเชื้อเห็ดมาลงไว้
บักเงาะบักลำไย
แล้วแต่เขาสิมี
แม่นบ่
มีเวลามา
กบอันนี้ต้นหยังกบนี่ ถามเขาไง
เออต้นแค้นครับไม้ตะเคียนทอง
ต้นตะเคียน
แม่น
กับปลูกจังซี่แล้ว
ทอง ต้นตะเคียน
เพราะว่ามันบ่ได้พร้อมกันได้จังบักคุ้งจังน้อยมันก็เฒ่า
อืม
โอ้ยถึงเนี่ยต้นนี้ดี
ตายแล้วสองปีแล้วบักไอ้ไอ้นี่ก็ขึ้นจังซี่นะเขาก็ปลูกไว้ของสองอย่างนี่มันบ่มีผลกระทบต่อกันมันใหญ่เลยน้ำกันมันอวบเลยน้ำกันเขาปลูกใส่กันเบิ่งแล้วมันบ่มีปัญหาเขาก็ปลูกได้เลย เพราะว่าตอนตอนบักคุ้งตายเนี่ยเขาก็ตัดต้นคุ้งใส่เงามันเงาบักคุ้งเน่าก็กลายเป็นอาหารของอันนี้ไปจังซี่นะต้องคิดแบบแบบเข้าใจอ่ะเข้าใจนี่นี่นี่กระดาษก่อนยังค่อยมาเฮ็ดใส่คิดให้แจ้งก่อนมาเฮ็ดคิดให้แจ้งก่อนมาเฮ็ด
ต้นนี้
เฮ็ดแล้วบ่ต้องไปถามว่าราคาเท่าไหร่บ่ต้องไปถามผู้ใดของเขาเองจะถามหาอยู่คน บ่ให้ผู้ใดมีสิทธิ์มาเว้านี่ในหน้ากูเด็ดขาด
แม่นอยู่
ต้องเว้าผู้เดียวหมดตัวนี้
มึงสิเฮ็ดเฮ็ดหยังหน้าเสียหน้าเข้าห้องน้ำจะได้จักไปเฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วเดียน
เดี๋ยวเป็นแดน
จำคำบอกได้เลยมั้
ถ้าดูตั้งแต่คำดูเลยเลยดูครับแค่นี้คำนี้
เอ้ยลูกมาว่าห่างปลานี่บ่มีหยังเลยนะมีแต่หยังนี่มั่งมาบัดนี้บัดนี้
อันนี้บักบวบกะ
ขนาดเม็กซิกัน
ขึ้นแล้วบักบวบขึ้นแล้วนี่นี่ผมปลูกบ่บ่ได้หานี่ไม่ย่างไม่แดงไม่สักไม่มะฮอกกานี่ไม่ยุ่งไม่ย่างไม่แดงไม่ต้องมะฮอกกานี่ปลูกที่ทุกขั้นขั้นไปเลย
ปลูกเลี้ยงกันไปเลย
เออ
แล้วนอกนั้นกับผักหวานป้าบอกสมเขียวหวานสลับมาน้ำอีก
เขาเขียนในข้างยางไปเลย
ตะกอนตัวนี้นี่ปลูกไอ้ตะกอนตัวนี้ปลูกบักทั่วฝักยาวเด้ พอบักทั่วฝักยาวใกล้สิเบิดเขาก็มาปลูกไอ้บักบวบพอบักบวบใกล้สิเบิดเขาก็ปลูกแตงข้างขึ้นนี่สินะเพียงว่าบ่ได้มาเปลี่ยนข้างอีกบ่ต้องมาเฮ็ดบัดนี้แม่งโรคจากบักทั่วนี่มันมาอันนี้บ่ได้พอมันคนละชุดกัน
อืม
แล้วโรคจากบักบวบมันไปบักแตงบ่ได้มันเป็นโรคเป็นแมลงเป็นเพี้ยคนละชุดกันนี่สินะ
อืม
บัดนี้กำไรอยู่คือตัวบ่ได้เฮ็ดข้างอีก
ทางในทางในกับปลูกต้นไม้ไว้อีก
สามเที่ยนี่
อยู่ในข้างกับไปรีดปลูกต้นไม้ไว้อีก
อ่า
อืม
แล้วนั่นนี่ก็ปลูกบักไก่ปลูกไม้ยืนต้นไม้ผลไว้แล้วบักฮุงบักพริก
ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหล
อ่าสะเดาสะเดาก็ปลูกไว้แล้ว
ต้น ต้นบักฮุง ทางในผักกระเดาก็มีทางในข้างอีก
ก็ปลูกไว้แล้วหมด พ่อมูนี่ฮือออกพวกนั้นก็อยู่ต่อเลยเป็นปลาพวกนั้นก็
วันพญาไข่วันพญาไข่แล้ว
อืม
อันนี้คือตอน
มาเลยผักหวานปลา
สามพญาไข่แล้วอยู่บ้านแบบ
สวยมากว่าท่านนี่ เป็นเป็นเป็นพื้นที่แล้วก็ล่างเอา
อืม
พี่ไข่พ่อมึง
ใหม่ค่ะ
อืม
อันนี้เขาก็ปลูกเจ้าเสียไม้แดงไม้แดงไม้ยุ่งไม้หยังก็ปลูกไปห้างเม็ดห้างเม็ดไปเลยเขามานี่ก็ปลูกสมเขียวหวานนี่ปลูกห้างกันสามเม็ด
พญาไข่พี่ไข่พ่อมึง ชื่ออะไรบ่
บักฮุ้งนี่ห้างสองผักหวานปลานี่ห้างสองกาแฟนี่ห้างสาม
ตายจะหลุดเหรอบ้านเราอยู่ใส่ถามบ้าน
บักบักบัก บักม่วงห้างสามบักมี่ห้างสาม
อืม อันนี้คือระยะห่างของ
พบกับอยู่บ้านโป่ง
เออเออเออ
ของแต่ละ พันธุ์มันเอง
เออระยะพันเดียว
จะนี่จะนี่เอามาผีแหละตัวตัวดีถามตัว
ค่ะแต่ว่า มันติดพันธุ์อื่นบ่เป็นอย่าง
เออ คือคือตัวนี้มาเนี่ยผักหวานปลาเนี่ยมันอยู่ใกล้ต้นหุ่งมันไม่มีปัญหา
อืมข้างในครับยางไปเป็นอุโมงค์เลย เป็นคลองไว้ทัดทางยาง
เพียงแต่ว่าอย่าให้ผักหวานปลาไปใกล้กันเกินไปเนี่ย บักสมเขียวหวานกะอยู่ห่างขนาดนี้เพราะว่าขณะเขายางเก็บเนี่ยงามันหนามมันก็จะมาถึงเขา
อืม
ใช่น่ะ
อืม
เนี่ยเขาเสียมัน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 สิได้หยังก็ได้ของของตอบแทนจะบักบักหุ้งบักหยังมันก็ออก มันออกมามันก็มีรายได้ แล้วเขาขายนี่บ่ได้ขายเบิดได้ขายแล้วมันก็ออกมาใหม่ขายแล้วมันออกมาใหม่บ่คือขายอ้อยขายมันเด้ขายนี่ต้องเบิดเด้บ่เบิดบ่ได้อันนี้ขายบ่เบิด ขายแล้วออกมาอีกขายแล้วออกมาอีกคือบักพริกขายแล้วออกมาอีกขายแล้วออกมาอีก
อืม ปลูกเที่ยเดียวขายอยู่บักหลายรอบ
เออขายบักหลายเที่ย คือต้องเข้าใจตัวนี้ก็อันที่สองกับพ่อมันยุ่งสิปุ๊บนี่มาขี่กระเดียนกับยู่ดินก็ดีขึ้นเลยได้บ่นี่ดินดีขึ้นสิอีหยังร้อนลงก็มีแต่สิขึ้นได้บ่นี่
ใบไม้ร่วงก็เป็นปุ๋ยเบิด
เป็นไม้ไม่ร่วงก็เป็นปุ๋ยคันเม็ดไม้ร่วงก็งอกได้บ่นี่ คันมื้อนี้คันเฮาว่าเออเอากันอยากมันปุ๋ยมันขาดเอามื้อนี้แล้วมันเป็นปุ๋ยต่อซอยกันอีกก็ได้เห็นไหม
อืม
ใบมันมัน บ้านเฮาก็สิตัดผันย่านแต่มันหัก มันขอเท่ามือหักหักลง
ต้นกล้วยสิเฮาคันเพราะมันมันบ่นั่นเฮาก็ตัดมาเป็นปุ๋ยนึกว่าตัดต้นมันย่ำๆใส่ต้นไม้มันก็
ครับ
ค่ะ
มีน้ำอะไรมันก็บ่ได้ก็เป็นโล่งเพราะเรามีแสงไม้มื้อนี้ก็ขึ้นได้จริงๆ
อืม
คือคือเป็นงานบนจินตนาการที่เฮาเข้าใจอ่ะอย่าอย่าเฮ็ดแบบเดาอย่าอย่าเสี่ยงเฮ็ดเพราะมัน
เสือเห็ดเดาแล้ว
มันชีวิตเฮามันมันอนาคตเฮาต้องบ่เสี่ยงต้องเข้าใจเบิด อันนี้สิได้ประโยชน์หยังจากมันแน่แล้วระยะมันจะไปจังไดก็ต้องออกให้ได้จริงนะ เนี่ยคือพี่วานห้างปลูกมันนี่เจ็ด ร้อยกว่าต้น อยู่ในไรหนึ่งนี่แหละ
เรื่องบ้านสูง
นี่ละไอ้ขอบมันไรหนึ่งรวมทั้งหมดมูนี่หลายบ่นี่ก็เสียถึงซื้อไรหนึ่ง
สูงมากอะสูง เขียวหวานสูง
เป็นทางอยู่ไรหนึ่ง ปลูกอีหลีอยู่ประมาณเม็ดเม็ดเม็ดเครื่องเครื่องเลยนะนี่ก็เม็ดเครื่องเม็ดหนึ่งเม็ดเครื่องเลย
อืม
ไม่ได้ปลูกเป็นขั้น บ้านนี้ก็เลยว่าเสียไม่พวกไม่ยืนต้นเออไม่ผลอ่ะไม่ที่ไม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 ่ต้องการซึ่งแสงเนี่ยเดี๋ยวลองลง แล้วก็มีเวลาก่อนเสียมันก็สามารถขุดปลูกกระโพดได้เด้แถวหนึ่งสองแถวหนึ่งบ่ล่ะ
ต้องกับ
ปลูกนี้ไม่ได้ปลูกได้ตัวเขาก็บ่
แม่น
ต้องเลี่ยง
ได้เฮ็ดอ่ะที่นี่เฮ็ดได้ดอก
ค่ะ
ก็พอไปอีกแถวคิดที่อีกแถวนึงก็สิได้อยู่แต่มัน
โทรเอาเดาเลย
ต้นว่าเป็นต้นอันนั้นต้นนั้น ว้าต้นนี้ที่ไงไว้ค่ะ
เห็นบ่ ขึ้นได้บ่หน่อยอีกเพราะเริ่มเห็นแล้ว
ค่ะบางลูกมามันบ่
เนี่ยว่าปีอีกก็ขามฝนนี่ก็พูดอะผมหัวของเก่าแล้วออกหน่วย
นี่ไหม
บางลูกมามันต้นน้อยๆนึง
ที่นาอาจจะออกหน่วยก็ได้บางต้นเดี๋ยวซ่อมมันเบิ่ง
เบิ่ง
กินก็บอกผิดหวังตอนนั้น
เห็นซ่อมต้นไม้เห็นถือฝนถืออย่างมาแล้วโอ้มัน
จ้า
นอก
ดีใจมัน
หยอกว่าอย่าหยอกว่าลงสาย
ค่ะเห็นต้นไม้ถือฝนเรามันซึนที่เขาถือน้ำมันมาทางฝนตก
นี่คือแหละ บักคุ้งเนี่ยฝนมากก็ออกดอกแล้วติดแล้วติดหน่วยเนี่ยเนาะมัน
ปลูกมา
แต่ก็บักคุ้งอย่างเดียวมันก็เลี้ยงเขาได้สบายสบายแหละครับมันมัน
เลี้ยง เป็นพี่เลี้ยงกัน
แต่เป็นช่วงราคาที่มันขาขึ้นพวกมัน
ต้นบักพริก
ค่ะ
เฮ้ยเรา
ต้นบักฮุง ต้นแดง
คือคือมันเห็นเลยคนที่ได้ยังสิขายยังสิกินยังมันถามมันจะมึงว่าท่านเห็นมันเลยตอบว่าอะไรถ้ามาเห็นสิก็ตอบได้
ต้นสัก
ไม่บอกคุณบอก
ว่าเออ มันไม่ได้กินนี่เอง เนี่ยกินอยู่ที่นี่ละมันก็อยู่นี่แหละ
เบิ่งบักฮุงพี่น้องเอ้ย บักฮุงงามคัก
โอ้ พ่อแต่เราก็ไปค่ะหัว คุณเลย ขอบคุณมากเลยค่ะ
บอกว่ากันจะของงานสมองไม่ได้จะประมาณนี้พอ
เมียนค่ะหนูบอกต้องไปที่ไหนหนูต้องออกมา
มันงานเรื่องที่เดียวกันที่บอกเสียกันแล้วกัน
เอามาปรับทัศนคติไหม
แมนเริ่มเริ่มต้น
เสีย
อืม
ค่ะเริ่มต้นปลูกมันสับปะหลัง
กันเสียเวลาจะเสียของกันเสีย
แรกๆก็จะประมาณนี้นะ
มันตัวอย่างก็
ข้าวโพดเออข้าวโพดเห็นปะ
ปรับทัศนคติ
ข้าวโพดบัก
นี่แม่เริ่มแรกมาเบิ่งเริ่มแรกเริ่มต้นค่ะค่ะอีดีนี่ข้าวโพด
บักแตง
บักเขียบบักแดง
แต่แล้วไม่ที่ร้านนี่แล้วไม่ที่ร้านปลูกไปเลย
บัก
ปลูกยังก็ปลูกเลยเพราะว่ามันมีแสงอยู่แล้วเขาความปลูกได้หลายๆเนี่ยอยู่แล้ว
แตงก็มี ข้าวโพดก็มี
บักเขียดผักติ้ว
ผักติ้ว
อย่างนี้ล่ะ
บักม่วง
โคตรบักแตง
ข้าวโพดได้เก็บต้นไม้แนวอื่นก็ใหญ่ขึ้นมา
นี่ต้นบักเอื้อบักแตงไทยแตง
มีบักอือพร้อมที่จ้างบักอืออยู่แก่
ตัว บักพริก ที่เรียกบักบัวพวกที่บักเอ่อแตงคือใส่
ละเอียดข้าวโพด
นี่ผสมผสานของแท้
ยังใส่ ใส่ไปเลยพวกใส่ไปแล้วพวกอย่างแบบ
ข้าวโพดนะ ข้าวโพดเด้อ ฟองเด้อ
บัดนี้เจ้าน้อยพวกนี้มันมันควบคุมขึ้นมันก็เฮ็ดให้หญ้าบ่แห้งหลายนะคันเฮามาปลูกพร้อมกันนี่มันสิหญ้าแห้งนี่
ค่ะ
หลังบักไอ้บักแตงไทยกับบักบักหรือข้านพุ่มแล้วพวกนั้นก็สิอ่อนแห้งลงละหญ้าสิอ่อนแห้งลง
กันเฮาปล่อยให้หญ้าขึ้นแล้วมันปลูกบ่ขึ้นเด้ของ
ค่ะแม่
แต่ว่าพวกยืนต้นระยะยาวพวกกันเกาดอกลำดวนบักเขียบเนี่ยก็สิคอยไล่ไปก็บักฮุง
ปลูกเบิดเราได้ไหม
ก็แล้วเก็บบ่คือกันละอีหลีก็เดี๋ยวเก็บคือกันละเหลือเหลือบักฮุงเพราะว่าเบี้ยบ่ได้ก็ได้บักฮุงลง
ได้เอาห่มหอยไว้ใช้แล้วห่มนั่นน่ะ
เบี้ยบักพริกก็ลงไปแล้ว
ปูน อยู่
ย่างลัดไป
อยู่อูน
เอาไว้หันละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเองเขามาท่านี่เลยไม่ต้องไปนั่นไอ้ต้นมันปลาดอกกันเก่า
แม่ต้นกันเก่าแม่ นั่นล่ะลูกมากลูกไปไหนมาหาต้นดีใจหลาย
เออเออ ลำดวนก็ปลูกแล้ว
แม่เห็นบ่นั่น
คือระยะยาวต่อกันเนี่ยดอกลำดวนดอกมันป่าคืออยากให้มีไม้ดอกหอมประจำประจำเดือนนะเดือน
อืม
แม่นค่ะหนูมัก
นี้หอมดอกนี้เดือนนี้หอมดอกนี้เดือนนี้หอมดอก
หนูไปได้พันมาหาต้นมั่งอาทิตย์ว่าหันนี่
มันไม่ได้หอมครบทุกเดือนนะ
ดอกมันป่า
สิบสองเดือนนี้หอมสองอย่าง
เบิกหน้าหน้าพญายคำเดือง
มาเบิ้ง
ข้างนี้
ตามเดี๋ยวออกไปไทยข้างนอกน้ำหน่อย จำเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาออกมาทางนี้ก่อน
ข้างนี้เป็นต้นกล้วยเป็นสารพัด
ของมันต้นเขาว่าไทยหลายๆนี่ไง
อาหาร ต้นกล้วยต้นพริกต้นสักต้นยางหน้าต้นมะม่วงต้นมะเขียบครับ
อันนี้เราปลูกไผ่เราสิปลูก
แต่ว่าเบื้องหน้าขางเคียงเพิ่นครับ
ปลูกยังก็ปลูกไผ่
หน้าขางเคียงเป็นป่าอ้อย
ไม่ได้ สิปลูกยังอีกปลูก
หน้าขางเคียงเป็นป่าอ้อยคือเก่า
เยอะแยะหลายแม่
เพิ่นก็ยังบ่ได้เฮ็ดตามครับทางที่หน้าข้างๆเพิ่นก็ เฮ็ดเป็นแบบอย่างแล้ว หลอดป่าใหม่อู้ยดอกไม้ พี่น้องเอ้ย
ออกนอได้เรื่อยๆมันจะออกนอได้ตลอด
ปลาปลาไผ่
เขาจะให้ออกนอกับคุณใส่หัวหน้าคุณใส่หัวหน้า
ย่างสดเลย ย่างกลับก็อยู่หันย่าง
บอกบอกเอาไว้หันละเดี๋ยวเดี๋ยวเขาได้ลงมาอยู่ค่อยเอาขึ้นไปไว้หันละ
เดี๋ยวเลย
ไปโฮมเข้าสมา
มันสอดอยู่นี่เฮายางมานี่
ยังไปไหนล่ะ
อืม
โอ้ยไปย่างไปย่าง ฮะว่าจะไปเอาหรอพวกพี่ฟ้อง ไปซ่อมนี่
เออไปโหลดมันไปได้อยู่
ไปป้องนี้ก็ได้เดี๋ยวเห็นป้องนี้ไปหากระทางนั่นแล้วก็งานน้ำท่าอะไรรับไปได้ก็ได้
มีมองออกอยู่ไปถึง
โหลดบ่มีผีหลอกดอกแล้วว่าผีหลอกบ่มี <laughs> แต่ว่าผีหลอกมันยืนบ่ได้
เดี๋ยวมาเบิ่งมานี่มานี่เขาสิเห็นว่าโลกเก่ากับโลกใหม่มัน
เนี่ยจากเอ้ยมะมุดมองนี่ละเอ้ย
อันนี้เป็นโลกแห่งความจริง
นี่โลกแห่งความจริง
เนี่ยโลกเก่าเขาอ่ะ
เป็นป่าไผ่
โอ้ยหนูมาเห็นวางหางเลยใครใครแม่มาเห็น ขอบคุณมากคุณพ่อขอบคุณมาก
มาเบิ่งมาเบิ่งเอามาเบิ่งโลกเก่าเขา
นี่ลงไม่
อันนี้ออก
เทศบาลดินเทศบาล
อันนี้โลกใหม่ได้เลยเห็นดาวดวงใหม่ได้มั้งน่ะ
อันนี้เป็นป่าอ้อยวัน
เออนี่โลกเก่า
<laughs> อันนี้โลกเก่า
นี่โลกเก่า
เดิมเดิมสองปีที่แล้วมาเนี่ยสองแปลงเนี่ยมันคือกันเพราะว่าดินเจ้า
แม่มาเบิ่ง
อืม
เดียวกันพี่น้องเดียวกันเห็นคือกันมาวัดตลอดอ้อยปอยางมันนี่คือกัน
เนี่ย
อืม
พอเขามาอยู่นี่เลิกแล้วท่านนี่เลิก
ดินกับดินเดียวกันกับบ้านเฮาเลย
เลิกใส่ปุ๋ยดินเดียวกัน
ดินเดียวกัน
อืม
บานนี้เดียวนี่นี่ ที่มีขุยขี่เดียนเด้อแต่อยู่หันบ่ไปจักโตเลยขี่เดียนบ่ไป
เบิ่งดิน
อืม
เลยดินแดงเดี๋ยวมันแดงจะวายเนี่ย
ดินกับดินบ้านเฮา
แล้ววันนี้ยาขายาลงไปจนว่าใบอ้อยกับบ่ย่อยบ่บ่มีจุลินทรีย์บ่กล้าอยู่ เนี่ยใส่ปุ๋ยสองเทียใส่ยาขายาทีนึงแล้ว
ตอนนั้นยังบ่งาม
แล้วข้างหน้าราคาจะไหนก็บ่ทันฮู้แต่ของเฮาจบเลยได้ดิลูกหลานบ่ต้องเฮ็ดอีก แล้วแล้วเท่านี้ แล้วราคาเขากำหนดเอง เดี๋ยวจังสิผู้ได้สิเป็นตลอดก็กันเร็วทั้งสองฝั่งเด้อ
เอาหลอดแท้แน่นอน
กันฟังสำเนียงบ่เข้าใจก็บ่บ่บอกอีกแล้วบ่บ่เว้าแล้วบ่นี่บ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 ่สุดท้ายแล้ว
อันนี้พูดจากอันนี้แบบเราเปลี่ยนมาเฮ็ดปลูกกอไผ่
อืม
อันนี้ปลาอ้อยครับ
ไม่แดงไม่จับไม่ยังปลูกเป็นนั่นไปแล้ว
อันนี้ปลาอ้อยเป็น
ผักหวานป้าเนี่ยมันก็
ตะเกาเพิ่นก็เฮ็ดปลาอ้อยครับเฮ็ดปลาอ้อยแบบนี้แหละ
ผักหวานป้ากับหลายร้อยต้นเลยที่มันต้องพูดเลย
เฮ็ดปลาอ้อย
มันก็ได้ถึงต้น
พอบัดนี้เพิ่นมาปรับเปลี่ยนใหม่
แต่ว่าเป็นป้าผักหวานไปยังข้าวยางตัวอุโมงค์เลย
เป็นปลาที่ผ้ายางแล้วครับ บัดนี้เบิ่งยางเขา ข้างในครับ ยางเขาข้างในเป็นปลาไผ่ครับบัดนี้ อันนี้หน้าพี่น้องเดียวกันครับ แต่ว่าของพ่อใหญ่คำเดืองเพิ่น เพิ่นปรับเปลี่ยนแผนนะครับเพิ่นเฮ็ดการเกษตรแทน
ผักหวานป้ากับปลูกไปเลย
เหตุการณ์เกษตรทุกสิ่งทุกอย่างครับที่ผม พายางเบิงต้นไม้ต้นไผ่เพิ่นกับเบิงเนี่ยต้นแต่ละต้นใหญ่ครับ ปลูกทุกแนวครับ ทุกอย่าง สารพัดอย่างเลย อันนี้ก็เป็นปลายางพารา ปลายางพาราเพิ่นก็ปลูกต้นต้นไม้ใส่คือกัน
ป้าก็อยู่นี่ น้องใหม่อยู่นี่ยาน้องอยู่นี่ผักขาก็อยู่นี่แหละที่มองมองเมิร์ฟที่
หรือหมอ
นี่รอ แล้วมันนี่ก็แล้วเลยแล้วเนี่ยมันนี่ก็แล้วเลยเลยมันมันมันจะมาเห็นไหน นี่เป็นยางเลาะก็ยางเลาะไปไปก็ไปไปพักเลย
เฮ็ดไว้เพื่อลูกเพื่อหลานของแท้เนาะพี่กบ
เออของแท้เนี่ยไอ้เขามาอย่างยืดเนี่ยมันจะสิมันจะตอบได้มัน
นี่ล่ะเอ้ยยังบอกว่า
อืม
บ่บอกภาษาเนี่ย
ถามเจ้าของว่าเฮ็ดแต่เพื่อลูกเฮ็ดเพื่อไผกูเฮ็ดเพื่อสู้ล่ะ
เฮ็ดหยัง
เฮ้ยจะเฮ็ดหยัง
เฮ็ดนี้มาเฮ็ดนี้
เฮ็ดหยังเฮ็ดอ้อยสิ
เฮ็ดสร้างดี
เฮ็ดอ้อยเฮ็ดเพียสูเฮ็ดมันเฮ็ดเพียสูเมียนเฮ็ดเพียเจ๊ก
อันสูไปกูเฮ็ดหน้ากูเฮ็ดหยังพ่อแม่กูพาเฮ็ดหน้า
เนี่ยจากจากที่มันป่ายางกับเป็นคือกันเนาะเนี่ยสองปีเดี๋ยวมันผลขึ้นกับมึงคนละโลนะแค่สองปีอ่ะมันจะกี่มือสองปีมันเจ็ดร้อยมือมันไม่ได้
อืม อันนี้ปลายางครับ
ต้นดวน
ปลายางแต่ทางนี้สองปี
ดวนอ๋อนี่เป็นดวน
กลายเป็นปลาผลไม้
เนี่ยสองปีตั้งแต่เนี่ยสองปีอ่ะ
ทางนี้เป็นปลาใหม่มีทุกอย่างเลย
วันนี้มันก็เย็นแล้วเนาะ
พ่อมาตาแม่ถ่ายรูปน้ำพ่อเร็วๆ เอาข้างขาพ่อนี่ล่ะ
มาท้ายคนนี้แล้วก็เลยอุโมงค์กันเลยเออ
จ้า มาบ่ได้มักอุโมงค์นี่ล่ะ
เอาแม่
เกษตรกรของแท้เนาะ
เราเป็นคนเราไม่เป็นเกษตรกร
บ่เป็นเกษตรกรห่วยโซ่โอ้ยอย่าหลง
เออคนของแท้อู้สาดคิดไปย่างนี้นี่คนที่แท้ได้นี่
คนคนเกษตรกรบ่เป็นแล้วห่วย
คนอีหลี
เป็นเกษตรกรนี่ว่าถือพี่ดิบถือ
เออน้อง
ทางนี้ทางนี้ของเกษตรกรครับ
เกียรติเออก็เป็นอย่างนั้นก็เป็น
แม่นท่านนี่เขาเกษตรกร
ทางนี้เป็นปลายางของเกษตรกร
คนนี่คือมาสร้างสวรรค์เจ้าของเนี่ยบัดนี้คนบ่ได้ไปเรื่องรวยได้
อืม
แม่นค่ะ
สร้างสวรรค์เจ้าของ
อย่าอยากเป็นตัวเทวดาเลยเป็นคนซะ
แต่ทางนี้เป็นของคน
เอาให้เทวดาพระนางฟ้าลงมาขออยู่น้ำแน่คุณแม่มันจะออกแบบมันออกแบบเป็นนางฟ้ามันแท้แล้วก็ลงมาเลย
นะ สองปี
โอ้มันง่ายเนี่ยแต่ถ้าเห็นง่ายง่ายพี่จะว่าเห็นเข้าใจเจ้าของให้ได้พ่อ บ่ต้องไปสู่กันอื่นนี่สู่กันใจเจ้าของเรื่องเดียว บ่ต้องไปสู่เรื่องเรื่องเฮ็ดเฮ็ดได้ทุกคนเพียงแต่ว่าใจเดียวเนี่ยเฮ็ดในใจเฮาสิสิแจ้งสิ
สองปีเป็นปลาผสมผสาน
ไปเบิ่งเอาต้นนี่หยังที่แม่
ใสสิเข้าใจสิ
แต่ว่าส่วนของทางนั้นก็ยังคือเก่าครับเป็นป่ายางคือเก่า แต่ว่าพ่อเพิ่นก็ ปรับเปลี่ยนครับปรับเปลี่ยนวิธีใหม่เพื่อก็ของเพิ่นก็เป็นป่ายางคือกันครับแต่ว่าเพิ่นปลูกต้นไม้ใส่เบิดเลย ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างครับเพิ่นปลูกไว้อยู่ทางทางนี้ อันนี้เป็นของพ่อนะครับ อันนี้ก็เป็นป่ายางพารานะครับ เราปลูกต้นยางต้นยางหน้า ปลูกต้นสักปลูกต้นสับปะรดนะครับ มีต้นดอกกระเจียวก็มีต้น ผักหวานก็มีมีเกือบทุกสิ่งทุกอย่างครับที่เฮากินได้นี่ พอเราปลูกใหม่เบิดเลยเราเอามาปลูกใส่กับต้นยางพารานะครับ ยางพาราต่อไปเราก็ว่าจะปลูกไอ้ต้นพริกไทยนะครับให้มันขึ้นกับต้นยางพารา และนี่ก็เป็นป่าไผ่นะครับ จากที่เป็นป่ายางพารานะครับ ยางพาราก็ยังเหลือคือเก่า นะครับยางพาราก็ยังเหลือคือเก่าทุก นะครับเหลือเบิ่งต้นยางพาราก็ยังเหลือคือเก่านะครับพี่น้อง แต่ว่าเราปลูกต้นใหม่พื้นที่หาไร่ ทางพุ่นกับยางพาราหาไร่ครับก็ก็มีแค่ยางพารานะครับ ยางพาราหาไร่ก็คือมีแค่ยางพาราอย่างเดียว แต่ว่าส่วนทางนี้เบิ่งหาไร่คือกันนะครับเราว่า มันบ่อึดแต่ต้นใหม่เลยครับ ต้นบักฮุงต้นบักพริกต้นยางพาราครับ ต้นใหม่ งามหลายพี่น้องเลยอยากให้มาเบิ่งเด้อครับ อยากให้มาเบิ่ง พี่น้องสิเห็นเป็นโลกแห่งความจริง เราว่าเราว่าเป็นเกษตรกรนะครับเราเป็นคนตอนนี้เราเป็นคนแล้วเราบ่เป็นเกษตรกรนะครับ บ่เป็นเกษตรกรเราเป็นคน คนที่เป็นเกษตรกรก็คือยังลำบากต่อไปครับ แต่ว่าเราเป็นคนแล้วตอนนี้เราสบายนะครับเราบ่ได้ลำบาก นะครับเบิ่งข้างใน ต้นบักพริกต้นต้นบักพริกต้นบักฮุงต้นยาง ต้นบักมี่ต้นขนุนครับบักมี่ขนุนบักเขียบ ต้นผักติ้วนะครับเราเอามาปลูกผสมกับ ป่ายางพาราที่ครับพี่น้องเลย อันนี้เป็นป่ายางพารานะครับ เป็นไหนเราเอาต้นใหม่มาลง ต้นบักฮุง ผู้ใดว่ามันสิปลูกอะไรนะครับถ้าต้น ถ้าต้นยางนะครับ เราก็ไปปลูกไว้กลางกลางกอไผ่นะครับ ต้นยางไปปลูกไว้กลางกอไผ่ก็ใหญ่ครับต้นยางนี่ ปลูกไว้กลางกอไผ่นี่งามหลาย ต้นสูงนะครับต้นสูงต้นตรงขึ้นเลย ไผ่ว่ามันปลูกบ่ได้นะครับ ต้นดอกกระเจียวก็มีครับข้างในผลเป็นป่าดอกกระเจียวแล้วก็ต้นกาแฟก็มีนะครับ ต้นกาแฟก็มี ปลูกไว้ติดกันติดกันเบิดเลย ใหญ่คือเก่านะครับ ป่ายางพาราปกติก็ต้องมีแค่ยางพารา ตอนนี้มีทุกอย่าง ต้นพันธุ์ต้นไม้ ต้นดอกกระเจียวเต็ม
เอาไหนเนี่ยค่ะ
ต้นต้นเอียงก่อน
ต้นกระเจียว
เอาจะสิบต้น อันนี้ไม่ยังก็แม่
อ่าขมิ้นชันค่ะ
เอาบ่แม่
ของเฮามีอยู่ มันอยู่เราเชียงรายเดี๋ยวแม่นเบิดตัวเพิ่นเอาอัน เฟี้ยงถม แค่มินชั้นตัวน่ะ เอาเฟี้ยงถมของกูเบิด
ข่อยอยากได้อยู่แต่ว่าข่อยบ่มีหน้า
ปลูกข้างทุ่งนา
หน้าอีแม่กับหน้าอีพ่อ เขาบ่ให้ปลูก
มันต้องจับเรามาคือแม่นี่
บ่แม่นต้นหยังต้นเอาไป
เบิ่งต้นพันธุ์แล้ว
ถามเล่าตัว ต้นแดง
ใช่ค่ะ
หุ่นไหมแม่
มีไม้แดง
แดงซักพยุง
ไม้ฮอกกานี่ไม้สักไม้พยุงแล้วก็ยางหน้าไม้ไม้พะยอมก็มีลำดวนมีแค่หน้ามีผักติ้ว โอ้ก็มีตัวแม่
อยากเอาตัวอย่างอีก
มันหมื่นเด้อฝนตกมาแล้วก็ชื่นแฉะ คันว่าตกมากก็ถามหาหลายจน
เบิ่งขี้ดินแล้วเหนียวเหนียวเป็นตะปลูกต้นไม้บ่บ่ใหญ่ แต่ว่าเหลียวเบิ่งต้นไม้เนี่ย <laughs> มีแต่งามๆ
ใช่ค่ะ จ้าบางทีก็แม่มันก็เกิดใจบอกทั่วฟังว่าปีนี้มันเรามาพอรอบหลังนี่ก็เกิด
เอาเด้อพี่น้องครับ พายางเลาะนะครับยังได้ก็ฝากกดติดตาม กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับผมจะมีคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ เป็นต้นยางแล้วก็มีต้นพริกไทยนะครับต้นยางต้นพริกไทยมันขึ้นน้ำกัน อันนี้เป็นหน้า เพื่อนนะครับพื้นที่ แล้วก็ผ้ายางไปแล้วละรอบนึงผมก็กลับมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ ต้นดอกกระเจียว ในป่ายางนะครับในป่ายางพารานะครับจะเป็นต้นยางหน้า ต้นดอกกระเจียวต้นกาแฟ ต้นยานาง นะครับต้นไผ่ป่าไผ่อยู่น้ำกันเบิดพี่น้องเลย ผู้ใดอยากเรียนรู้กับมานะครับเพิ่นให้คำปรึกษาได้ตลอดนะครับมาเยี่ยมมาชมนะครับ เรา ความคิดสุดยอดเลยครับ บ่มี คำบรรยายเลย พี่น้องก็ไล่เบิ้งนะครับอยู่ในคลิปของผมนะครับกด เบิ้งไปเรื่อยๆนะครับผม เฮ็ดลงไว้หลายคลิปนะครับ ส่วนหน้าข้างเคียงครับป่ายางคือเก่าพี่น้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ ปรับปรุงนะครับเพิ่นก็ยังทันได้เฮ็ดตามพ่อนะครับ หน้าข้างเคียง ยังเป็นยางพาราคือเก่า นะครับพื้นที่ข้างเคียง เป็นยางพาราแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็เป็นป่ายางพารา ก็ ก็มีแค่ยางพารานะครับเป็นป่ายางพาราก็คือมีมีแค่ยางพาราอย่างเดียว เป็นป่าใหญ่เลย แต่ว่าส่วนของพ่อนะครับ เป็นป่ายางพาราคือกัน แต่ว่ามีทุกอย่างมีทุกอย่างอีหลี ครับป่ายางพาราคือกัน แต่ว่าเลียวเห็นแต่ต้นไม้แนวอื่นครับ ปลูกยางพาราแต่ว่าได้กิน ได้กินบักหมี่ปลูกยางพาราได้กินบักฮุงได้กินบักพริกนะครับ ปลูกยางพารา ได้กินหอดเมล็ดกาแฟ ได้กินดอกกระเจียวนะครับ พี่น้องก็ลองศึกษานะครับลองศึกษาเบิ้ง ครับก็ ผมลงเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับได้เบิ้งนะครับได้เบิ้งได้ดู อันนี้ก็ป่ายางพาราครับนี่เนาะมีแต่ต้นยางพาราเด้อพี่น้องเลยแต่ว่า มีแต่ต้นบักฮุง ต้นใหม่ที่กินได้ทุกอย่างที่กินได้นะครับเราที่ลงปลูกไปเบิดเลย ต้นใหม่ยืนต้นนะครับเพื่ออนาคตลูกหลานเราแล้วก็ปลูกไปเบิด ครับต้นกล้า ก็มีเต็มเลย ฝากกดติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับพี่น้อง ชีวิตการเกษตรก็ แบบนี้แหล้วครับอยู่แบบเรียบง่าย ป่ายางพารา พี่น้องเห็นวะ โอ้ยเห็นเห็นยามใดก็ดีใจพี่น้อง บ่อยากออกจากหน้าเล่าพุ่นละ ผู้ใดมา ป่ายางพาราแต่ว่ามีทุกอย่าง ป่ายางพาราแต่มีทุกอย่าง ก็เป็นโฮมเป็นเงานะครับเป็นโฮมฝนตกมากก็ เป็นชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเพราะว่าต้นยางพารานี่ก็เป็นเป็นโฮมให้ต้นไม้อื่นนะครับ เป็นโฮมให้ต้นไม้แนวอื่นก็แดดบ่ส่อง แดดส่องแบบล่ำไรนะครับ ก็เฮ็ดให้ต้นไม้งาม เฮ็ดให้พื้นดิน ชุ่มชื้นอยู่ตลอดบ่ต้องรดน้ำยากนะครับ ถ้าเฮาบ่มีต้น ยางพาราแบบของเราเฮาปลูกก็ มันก็บ่น่าสิ ซุ่มปานนี้นะครับเวลาฝนตกมันก็สิบ่ซุ่มปานนี้มันก็สิแดดส่องมันก็แห้งนะครับ ปูนหน้าเราไปสุดทางผลครับเป็นป่ามีแต่ยางป่ายางนี่แหละแล้วก็เฮ็ดเป็นไร่นานํเฮ็ดไร่นาสี่ส่วนนะครับ แบ่งไว้ขอบๆส่วนคันแท่หน้านี่ก็ ดึงไร่นาขึ้นมานะครับจกไร่นาขึ้นมาเฮ็ดเป็นคันแท่ใหญ่แล้วก็ปลูกต้นไม้ล้อมเลยนะครับ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง คันแท่ที่กลขึ้นมาเฮ็ดคันแท่กับปลูกไม้ทุกสิ่งทุกอย่างคือกัน โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งเด้อครับ พื้นที่นี่ตรงนี้ มองเราอยู่เราก็เฮ็ดน้อยๆเด้อครับบ่แม่นเราสิเฮ็ดใหญ่เด้ แล้วก็พ่อได้อยู่นะครับ แล้วก็เฮ็ดพ่อได้อยู่พ่อได้ต้อนรับพี่น้องพ่อได้ต้อนรับแขกนะครับ ครับจังไดก็ฝากคลิปนี้ไว้นำเด้อครับ ฝากหลายๆคลิปนำล่ะครับที่ผมลงไปผมก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งหลายๆคลิปนะครับผมตัดต่อออกมาให้พี่น้องเบิ่งหลายๆอัน เพื่อพี่น้องสิได้เบิ่งนะครับ จังไดก็เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ